เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะทุกคน ลิ้นจะพันกัน แบตเหลือ 88% กะว่าจะมาอัดคลิปตอน7 โมงตอนที่ประมาณ8 โมงตรงอะค่ะทุกคน แต่ว่า คือช่วงนั้นมันยังไม่พอไง คือ เราจะทำธุระส่วนตัวมา คือทำกิจวัตรประจำวันทำอะไรให้เสร็จก่อนให้มันเรียบร้อยก่อน ประมาณนั้น นะคะทุกคน จะมาเล่นเทวนาเหมือนเดิมแหละไม่รู้จะเล่นตัวอะไร นะคะ เล่นยอนมันเก่งช่วงท้ายเกม late game late game ต้องมารอยอน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยอนแรงนะ late game พลิกเกมได้เลยด้วยซ้ำ เคยเจอยอนฝั่งข้ามอยู่ตอนแรกก็นึกว่าฝั่งเราจะชนะแต่ไปไปมามา late game
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพราะว่าทีมเราไม่ยอมจบสักที แต่ตอนนี้ก็เจอ ไวโอเลตกับแก๊กพระเจ้า
峰のもみ
เจอหยาดอีกต่างหากครับเนี่ยโอ้ my god ฉันควรทำอย่างไรดี
も
ฉันควรทำยังไงดีเนาะ
ここに残ったのは、
ตอนนี้ประมาณ 8:52 เอ้ย53เอ้ย8:54สิ
ある約束を果たすため。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
8:54 นาที ฝั่งนั้นใครฟาร์มอะโอบัตเตอร์ไฟฟาร์มใน carry 2แสดงว่าหยาน offlane ปะ สลิมเลนกลางหรือสลิม
万物の声を
ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อ๋อมันเอาคาป้อม มันเอาคาป้อมเลย
神託を受け、
แก
皆を守る。
รวมตัว
เราว่าจะฟิกหนีแต่หนีไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จนแก๊ก ฉันก็เบื่อแก๊กเหมือนกันนะเว้ย ไม่ใช่ไม่เบื่อ
この我が守る。
ทั้งเบื่อทั้งเกลียด
An enemy has been defeated. ถอย Dragon and Slayer
บัตเตอร์ไฟมาอีกนะคะ
have appeared.
ของเราไม่ได้บัตเตอร์ไฟมาโอ้โหเอาคีล่ามาที เยอะเลิศเลย เลิศเลยจริงๆค่ะทุกคน
殻は炎と
กลัวแก๊กมันดึงอ่ะ
なりにし者。
รวมตัว
เรากลัวโดนแก๊กดึงไม่ใช่อะไรหรอก
Dragon has been defeated.
นั่นเขาให้ ไวโอมันจะมาบอกว่ามันไม่มาหรอก
神の力を解放する。
ฝั่งเราไม่มาวะ
ถอย
ตายแล้ว
รวมตัว
An ally has been defeated.
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เอานะเพื่อน
You have defeated an enemy.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เกือบตายแล้วเหรอ กลัวโดนดักว่ะ สิงขนาดนี้ถ้ามันจะมีใครดักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว สิงป้อมกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน
この地は
คือตอนนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
พื้นที่ในโทรศัพท์ไม่ค่อย เพียงพอแล้ว
An enemy has been defeated.
เล่น2เกมก็พอแล้วทุกคนเล่นหลายเกมมันไม่ไหวอ่ะ คือล็อกอินไม่ไหวว่าบางเกมถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆเราก็ไม่เล่น หรือแบบเกมไหนที่แบบเราโหลดมาเล่นแล้วแบบมันเล่นสนุกเล่นเพลินเราก็คงแบบเล่นไปเลยติดไปเลย แบบคงจะลืม RoV เหมือนเกม Genshin อ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เมื่อก่อนเคยเล่น Free Fire นะแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เจอโปร ไม่ใช่แค่โปรแต่โดนแบน
An ally has been defeated.
กลัวโดนฟักบัตเตอร์ฟลายมาว่ะ
殻は炎と
ถอย
闇し者を。
กำลังไป
กลัวบัตเตอร์ฟลายแหละที่สุดแล้ว ลีลังเลก็เพราะว่ากลัวจะเจอบัตเตอร์ฟลายแล้วบัตเตอร์ฟลายมันแรง
峰の
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย
An ally has been defeated.
แล้วทำไมถึงเข้าป้อมขนาดนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้าป้อมมันทำไมเพื่อน
ここに残ったのはある約束を果たす。
ไม่รู้ที่คอนเทนต์ไม่ออกก็ทำมั่วๆก็คือลงเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์ น่ากลัว
万物の声を聞こう。
บัตเตอร์ฟลาย โอ้สลิมมาว่ะ เวรกรรม
รวมตัว
เพื่อนช่วยด้วย
รวมตัว
แล้วฝั่งเราอเลเตอร์มันยืนไม่ได้เลย
からは炎
มันไม่ใช่ตัวยืนที่ดี
何し者。
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันไม่ใช่ตัวยืนเข้าใจปะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยแจ็คมา มันมาทั้งแจ็คมันมาทั้งสลิม
An enemy has been defeated.
มาทั้งแจ็คมาทั้งสลิมวัดเตอะมันมาทำไมยักนักหนาเนี่ย
この地は我が守る。
มาทำไมให้อายบ้านนะนะนวลน้องไม่ต้องมาเลย
Team has destroyed a tower.
เราเพิ่งไปบุญเพื่อนที
ของเราถูกโจมตี
ここに残ったのは
สลิมมันจะสตันโดนอีกแล้ว
ある約束を果たすためだ。
An enemy has been defeated.
化け狐の矢。
An ally has been defeated.
เบื่อแก๊กว่ะ
金魚の矢。
ถอยก่อนศัตรูเลย ถอย
ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว อยู่บ่ไหวแล้วค่ะอยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว เพื่อนจะตุยเพราะว่าเลือดลด
峰のもみじ。
แล้วโอ้ยโอเลฟังฉันเสี่ยวสยองเรื่องแก๊กกว่าทุกคน กลัวแก๊กเป็นที่สุด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขอหน่อย ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมคีล่า
からは炎と何し者を。
แก๊กจะมาไหม สลิมมาเว้ย
化け狐の加護。
ช่วยด้วย ได้เลย
仙人の境地。
รวมตัว กำลังไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. Shut down. Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated.
เพื่อน
Your tower has been destroyed.
เกลียดยานโว้ยเกลียดสลิม
Onslaught.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
An enemy has been defeated.
เลย สลิมฝั่งข้าม
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
ไม่ค่อยพอใจอะค่ะไม่ค่อยพอใจ
An ally has been defeated.
สตันอะไรหนาว่ารำคาญมาก
皆を守る。
รำคาญสุดๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
金領の矢。
ไม่เอาด้วยละ
เลนมังกรระวังด้วย
この地は我が守る。
คีร่าช่วยดี
金狐、姿を現せ。
สยองเรื่องแก๊ก
万物の声を聞こう。 Deadly Precision!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ๊ยสตาร์ทผิด นะ
ช่วยด้วย
ここに残ったのは
เล็งผิดทาง
ある約束を果たすためだ。
เล็งผิดชีวิตจริง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ ย
You have been defeated.
ถอย ขอโทษด้วย
ยังเกลียดเลยเจอหยาน
Enemy double kill.
ถอย
เจอหยานยังเกลียดเลยเว้ยทุกคน หยานแรงมากอ่ะ เราแวนมาไม่รู้สภาพเป็นยังไง สลีมันก็เอาจังเลยว่ะรำคาญมากๆเลย อุตส่าห์ลดแรงมาอยู่แรงแพลตินัมแล้วนะ
神託を
อย่าขึ้นเลยคอนอยู่
皆を守る。
แพลตินัมไปก่อนแล้วกันเรา เจอแต่พวกตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงจริงฮะ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
何にし者を。両
อยากรำคาญเลย รำคาญตัวอะไรที่สุดใน RV ก็รำคาญพวกตัวสตันแหละ CC ทั้งหลายอเลเตอร์ระวังเด้อ
この地は
ถอย
我が守る。
อเลเตอร์ระวัง บอกให้ระวัง
化け狐の矢。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันสีไม่พอเว้ย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
姿を現せ。
คีล่าตายอีกต่างหากงานเข้า
仙人の境地。
ชีพแล้ว
ถอย
แล้วนายจะเข้าไปดักทำไมเนี่ย
万物の声を聞く。
Enemy onslaught. Your team has destroyed a tower.
ไหวปะ
An enemy has been defeated.
ไหว
An ally has been defeated.
ไม่เข้าค่ะไม่เข้า
ある約束を果たすためだ。
ออกเกาะสะท้อนมาอีกโอ้ชีวิต
รวมตัว
เกาะสะท้อนออกมาทำไมวะโอ้ยแล้วเลงไม่โดนนาที
殻は炎となりにし者を。
รวมตัว
An ally has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตานี้แพ้ค่ะแพ้ มันชนะยากจังวะตอนเช้าอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your tower has been destroyed.
สิ่งที่เกลียดก็คือฉันเกลียดแกค่ะทุกคนเกลียดมากอ่ะเกลียดยังหาที่สุดไม่ได้ค่ะเกลียดแก๊กหลายๆใครไม่เกลียดแก๊กอะบอกเม้นต์มาเลยคือเราไม่ชอบแก๊กอย่างที่สุดอะสุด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 อย่างสุดอย่างสุดหัวใจคือฉันไม่ชอบแก๊กมาก
กลับไปกันบ้านก่อน
ถึงขั้นไม่
皆を守
ได้เลย
ถ้าเปลี่ยนจากความไม่ชอบก็คือเกลียดอะเกลียดมากสุดๆ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกลียดที่ นั่นแหละโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามคือแบบมันเล่นอะไรดีปานนั้นวะ
峰のもみじ、落ち積もる。
เกินปุยมุ้ย
Enemy has been defeated.
กลัวแก๊กกลัวหยานด้วยตามตรงกลัวหยานด้วยค่ะทุกคนกลัวหยานเดี๋ยวลองออกดาบแดงนะ
万物の声を聞こう。
ชาลีถ้ามันไม่สตันก็คงจะดีน่ะชอบสตันดีดี
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
คีร่าเอ้ย
化け狐の加護。
ถอย
มันมีตัวล้วงอ่ะ
ช่วยด้วย ได้เลย มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
殻は炎となりにし者を。
ระวังเด้อมันมาจนได้
Infinite Slayer
เฮ้ย
Prepare for the final
เข้าไปทำไม
Ally has been defeated.
仙人の境地。
มันออกกอดสะท้อนมาด้วยอ่ะ
Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated.
ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย
Enemy double kill.
ทุกคน เราไม่กล้าเข้าอ่ะดิเพราะว่า กลัวโดนดึงดูดอ่ะ ตอนนี้แพ้ก็คือแพ้ไปเลยอ่ะ พยายามสู้แต่มันสู้ฝั่งนั้นไม่ได้จริงๆมันโดนล้วงแบบชิบเป่งล้วงแบบเยอะมากอ่ะ
峰の門
ไม่ทราบว่ามันจะล้วงอะไรเยอะขนาดนั้น เอ้ยอเลเตอร์แล้วมึงจะเข้าไปทำมะเขืออะไรวะไม่ทราบเลยเนี่ย
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
อเลเตอร์ก็ตายแน่
An ally has been defeated.
ตามเวรตามกรรมฮะ อะไร
Infinite Slayer has been defeated.
มันก็เล่นดีกันเหลือเกินนะสลิม
Destroyed.
แล้วฝั่งเราออกอ่ะ
化け狐の矢。
An enemy has been defeated.
เกลียดแก๊กก็เกลียด ไม่ชอบแก๊กเลยอ่ะ
万物の声を聞こう。
ที่ออกมาใช่ไหม มันออกตายเกิดอีกต่างหาก มันออกระฆังว่ะ
金狐よ、姿を現せ。
โอ้ยโอลิชิต
この地、
ทำไงดีวะ
我が守る。
แล้วมันจะออกทำไมวะเพื่อนในทีม
An ally has been defeated.
ここに残ったのは
มันจะดันเลนเราอะดิ
ある約束を果たすためだ。化け狐の加護。
An ally has been defeated.
Deadly Precision!
Your tower has been destroyed.
พอละ สาเหตุที่ไม่อยาก stream RoV เป็นเพราะ1ขี้เกียจ
何
2ไม่อยาก stream
You have defeated an enemy.
มันควรที่จะว่านะ
An ally has been defeated.
ไม่มาช่วยกันป้อมไหมหรอ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
แพ้ไปเถอะ
Your tower has been
แพ้เถอะ
ของเราถูกโจมตี
destroyed.
กลับไปกัน
An ally has been defeated.
แพ้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
Your tower has been destroyed.
Good job very good very fast very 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 good very very good and very best
Your tower has been destroyed.
very best good luck goodbye see you again bye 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 อย่ามาโทษฉันว่าฉันเล่นไม่เก่งหรือเล่นไก่ค่ะทุกคนไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะ เข้าใจไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดอะเข้าใจปะ ถ้าเก่งมากก็มาเล่นเอง <laughs> เรามาถึงเอาแต่กดยอมแพ้หนึ่งทีมเรามันไม่ไหวอะ ไม่ไหวชนิดที่ว่าโอ้แล้วมึง แล้วจะออกทำไม โอเคพอละ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน